เป็นยังไงนะครับแม่
ขึ้นมาในหัวใจ
มันตึ๊บเลยเหรอครับ
มันแน่นขึ้นมาตอนนี้
ตอนนี้หายยังครับนี่
พนมมือแล้ว ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน อยู่ๆพออาจารย์มา
อยากมือ
เดี๋ยวเราตามไปดูไป
เอ้า เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ แม่เพิ่งนั่งอยู่ตรงนู้นนะทุกคน ก็พออาจารย์มา ถึงปุ๊บแม่เพื่อนก็ เกิดอะไรไม่รู้นะแล้วก็วิ่งออกมาฝั่งนี้ โหนะคนก็ตามออกไปเต็มเลยฝั่งนู้น ไปเดี๋ยวไปดูกัน วิ่งเข้ามาในป่าหิมพานต์นะครับเกิดอะไรขึ้นเนาะ เป็นจังไดเนาะ
ตกใจนะครับ ผมละตกใจน้ำยุย
ไม่ได้ไปทำนู่นดิ
เป็นอาการเป็นยังไงครับคุณแม่
มันสั่น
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 แม่ไปไหว้
เอาคือสร้างว่าเถอะ
ไหว้ทุกที่แล้วใช่ไหม
เอาแม่มาจากแส มาจากสกล สกลกับเมืองพญานาคตัว
มาจากนี้นะอำเภอโคกศรีนี่ครับ
โอ้โคกศรีสุพรรณ
ครับผมครับผม
เป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นหรือยังครับแม่
ดีขึ้นแล้ววันนี้
ไปนั่งต่อไหม
ไปนั่งต่อไหมเลยจะกลับเลยเนี่ย
เราทำไปแล้วนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะทุกคน
นั่ง
อยู่ดีๆบอกอยากกลับบ้านนะคุณแม่บอก ตอนอาจารย์ไม่มาไม่เป็นไร
พากันเข้ามาในถ้ำนะครับเข้ามาในถ้ำ
ผมปิดท้ายเลยนะครับ
โอ้เข้าเลยถ้ำ ยอมไปส่งถึงโรงรถหรือเปล่า
เรื่องพวกถึงบ้านเลย
เงินปูตก
เงินตัว ไปนั่งอีกก่อนดีไหม
ดีขึ้นแล้วบอกกัน
มันตึ๊บมาสมองเสื่อมนะ
เป็นยังไงนะครับแม่
ขึ้นมาในหัวใจ
มันตึ๊บเลยเหรอครับ
มันแน่นขึ้นมาตอนนี้
ตอนนี้หายยังครับนี่
ใส่ลงหน่อยนึง
แม่มาบ่อยไหม
ไม่เคยมาจะเคยมาครั้งแรก
โดนเลย
แม่มองอะไรตอนนั้นถึงรู้สึกแม่
มองเบิ่ง อาจารย์นอตตี้
เห็นอาจารย์แล้วมีอาการเลย
มันหลด ตึ๊บจะมอง
ไปมองอีกสักทีดีไหมแม่
โอ้ยมองไม่ได้
ไม่เอาแล้ว
อาจารย์
แสดงว่าอาจารย์นี้
เห็นอาจารย์นอตตี้แล้วเกิดอาการ
ไปตรงไหนเป็นแบบนี้บอก
ไม่เคยไป
ไม่เคยเป็นเลย
เคยมีอาการแบบนี้ไหมแม่
มันเป็นเลยอาจารย์นอตตี้แล้วพัดตึกมาพัดที่เยอะ
แม่อยู่น้ำเปล่าครับ
ผู้โคแดงเลย
ธรรมดา
นั่งก่อนไหม
หน้าแดงคอแดงพักก่อนไหม
นั่งก่อนจ้ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
เออนั่งพัก หายาดมหน่อย
ลองไปอีกสักรอบไหมครับ
แม่มองดูอาจารย์ไกลๆดูอีก
ไหนๆก็รออาจารย์นานแล้วไป
ครั้งแรกนะครับครั้งแรก
ก็เป็นแบบนี้เลย
ครับผมครับผม
แม่ดูอาจารย์ดูอาจารย์
ลองไปหาอาจารย์สักรอบไหม
ย่านไป
ย่านบ่
กลัว
ย่าน
กลัวอาจารย์
ย่านเราเห็น
คือย่านอาจารย์
มีแต่ย่านแล้ว
เพิ่นใจดีใช่ไหมครับ
กลัว
ปกติเราเฮานับถือ
ไม่เห็นเล่าแล้วพัดจักมันยังเป็นดังเลย
เป็นลำเรือแปลว่าอะไรนะ
ตื้นตันหรือเปล่าครับ มันดีใจหรือเปล่า
เออ
คล้ายๆดีใจเนาะ
เนอะมันลุกขึ้นมามันเจอมันเลยจะไปกอดเรา
โอ้ยทำไม
ไปกอดก็ไปเลยจะไปกอดตอนนี้เลย
อยู่ๆกระโดดวิ่งออกมา
เจอมันจะไปกอดเรา
ไปได้นะแม่
กอดได้ครับ
กอดอยู่
กอดได้
จริง
กอดได้ครับไม่เป็นไร
เจอค่อย
เพราะว่าไหนๆก็รอตั้งนานแล้วอาจารย์มาแล้วก็อย่าให้เสียเที่ยวเนาะมาครั้งแรกด้วย
ตอนนี้เป็นไงแม่ตอนนี้สนิทเป็นอะไรครับ
ๆดีขึ้นไหมแม่
อุ้ยขนลุกเลย โอ้โหอันนี้มาถูคอผมอยู่ครับ
แม่ มาถึงนานหรือยังครับนี่
มาเมื่อกี้นี่พวกผมมาจากวัดป่าวังน้ำเย็น
ก็มานั่งเลย
มาแล้วก็เลยมานี่เลย
มานั่งปั๊บทันทีเลย
มานั่งครับเลย
มาครั้งแรกบอกครับ
ครั้งแรกกับที่ลานจอดรถนะ
แล้วแม่เข้าไปไหว้ปู่องค์ดำมีอาการแบบนี้ไหมแม่
ปูงดำได้ว่าอยู่ว่าอยู่นี่
ตื้นตันเหมือนกัน
นี่เลยปูงดำนี่ว่า
ตื้นตันน้ำตาที่ไหล
น้ำตาอยากไหลเห็นปู่องค์ดำนะ
แม่เป็นคน
ที่จะโกรธเรายันลำ เห็นฟื้น น้ำตาที่ไหลเห็นฟื้นเห็นนอตตี้ดีเจอ
แผลแม่
ฟื้นไปดีใจ
แผลแม่
ก็ดีใจ
ภาษาผู้ไทยฟื้นเขาเรียกว่าดีใจ
อ๋อฟื้น
ดีใจ
ดีใจ
เปียกใจจะโกรธเรา
อย่ากอดอย่ากอดเพื่อน
จะโกรธนอตตี้
ก็เลย
แล้วก็อยาก
รำ
อยากฟ้อน
ฟ้อนให้
ฟ้อนใส่ ไปฟ้อนเร็วไป
แม่ต้องมาอีกวันที่14อ่ะได้ฟ้อนแน่
ได้ฟ้อนแน่ๆใช่
ฟ้อนวันนี้ก็ได้ไปกอดอาจารย์แล้วก็ฟ้อนเลย ไหนๆก็ได้มาแล้ว
แม่มีอะไรอยากบอกอาจารย์ไหมคะแม่
นะพักผ่อนแล้วก็พอแล้ว
ไปพักผ่อนแล้วก็เข้าไปใหม่ครับ
ไปนั่งอยู่ตรงหน้าอาจารย์ดูอีกสักรอบดูไหมครับ
ครับผมเพราะว่าไหนๆอาจารย์ก็มาแล้วเนาะ
แม่นั่งอยู่แถวหน้าสุดเลยนะเมื่อกี้นี่ ติดอาจารย์เลย
ไปฝืนใจเข้าไปอีกสักรอบครับ ไหนๆก็ได้เจออาจารย์แล้ววันนี้
ไปไหมครับไปนั่งอยู่ที่เดิมนั่นแหละครับ
ถือว่าวันนี้โชคดีนะเนี่ยมาได้เจออาจารย์ด้วย
อาจารย์เหลือบมองมาหลายครั้งแล้ว
อาจารย์ก็คงอยากรู้เนาะว่า
อาจารย์ก็คุยอยู่กับ
เกิดอะไรขึ้น
มีอาการ
ที่ทางด้านโน้นแต่ว่า
ยังไงเกิดอะไรขึ้น
คุณแม่ นะครับอยู่ดีๆ
พนมมือ
พนมมือแล้วครับ
ทีนี้ นะครับก็อยู่ไม่ได้ต้องได้ เดินออกมาก็คือไม่รู้เป็นอาการบอกไม่ถูก
อืม
แต่เพิ่นว่าฟื้นฟื้นก็แปลว่าดีใจครับพี่น้อง ฟื้นแปลว่าดีใจ แล้วก็เลยมานั่งพัก อยากจะ ก็คืออยาก ความรู้สึกอยากไปกอดฟื้น ดีใจ เป็นความปลื้ม
คิดอย่างน้ออยู่ครับ <laughs> คิดอย่างอยู่น้อครับ
ตั้งสติได้แล้วเนาะ
เอามีอย่างบอกเดี๋ยวหั่นมักตัวใดครับแม่งวดนี้ มีตัวเลขบ่ครับ
อ๋อ
บ่ปากเลยบัดนี้
ต้องให้พี่โอตามด้วย
อืม อะไร
ตั้งสติอยู่
เหมือนอยากจะรำนะแม่เนาะ ชุดก็พร้อมมากเลยนะ
อยากจะรำอยากจะกอดอาจารย์
ใจก็ลอง คงจะดึง ความรู้สึกกลับคืนมา
เอาพอแล้วงั้น
โอเคเนาะ
ครับ นั่งก่อนก็ได้คุณแม่
ดีขึ้นแล้วแม่เนาะ
โอเค
เป็นไงดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะนะครับ
อืม
ยังไงก็ว่ากันต่อ
อาจจะลุกไม่ขึ้นเลย
ก็คือ
โอเคงั้นคุณแม่นั่งพักก่อนเนาะ
บรรยากาศอาจารย์
นั่งพักก่อนเดี๋ยวถ้าดีขึ้นยังไงก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปหาอาจารย์ใหม่
ก็
เพราะอาจารย์ก็อยู่ตรงนู้นนะครับทุกคนเมื่อกี้คุณแม่ก็นั่งแถวแรกแถวหน้าเลย อยู่ๆก็ลุกขึ้นวิ่งแล้วก็ออกไปข้างนอกนะครับเราก็เลยก็ตามไปดูกันเนาะ อ่ะคุณแม่ก็มีอาการประมาณนั้นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ